สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ขอโทษด้วยที่วันนี้ทำคลิปช้า เมื่อเช้าตื่นมาทำแนวทางการเสี่ยงโชคให้กับคนในกลุ่มหมอแก้วพารวย แล้วก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำงานดูดวง เพิ่งจะว่างทำคลิปให้นะคะ เดี๋ยวแก้วมาบอกว่าวันนี้ควรจะเสี่ยงโชคกับหวยหุ้น ด้วยเลขอะไร แล้วเลขอะไรจะให้โชคให้ลาภพวกคุณ เริ่มกันที่วันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่เทพพุทธในวันนี้นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือ สอง ตัวหรือ สาม ตัวท้าย ย้ำนะคะ เลขเบอร์มือถือ สอง ตัวหรือ สาม ตัวท้าย เอาเบอร์ที่เราใช้บ่อยที่สุด ถ้าในกรณีที่คุณมีเบอร์มือถือหลายเครื่อง ถ้าคุณมีเครื่องเดียวก็ง่าย ซื้อ สอง ตัวท้าย สาม ตัวท้ายได้เลยค่ะ วันจันทร์ให้ซื้อเลขคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านนะคะ ย้ำเลขเบอร์มือถือ เอ้ย เลขของคนอายุน้อยที่สุดในบ้าน ถ้าในบ้านหลังนั้นมีคุณอยู่คนเดียว คุณก็ซื้อเลขของคุณเองจะเป็นเลขอะไรก็ได้ แต่ถ้ามีเด็กน้อยไปถามเขาเลยว่าเขาชอบเลขอะไร เราลองซื้อเลขที่เขาชอบ รับรองจะให้โชคคุณค่ะ ส่วนคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ ให้ซื้อเลขบัญชีสมุดเงินฝากของคุณที่มีเงินเข้าและออกเยอะที่สุด ย้ำนะคะ เงินเข้าและออกเยอะที่สุด ไม่เอาบัญชีที่ใช้บ่อย แต่เอาเป็นลักษณะว่ามันมีเงินหมุนเวียนเยอะที่สุดอะ เลขบัญชีอันนั้นอาจจะดีใช้ซื้อ สอง ตัวท้ายหรือ สาม ตัวท้ายของเลขบัญชีเงินฝากได้เลยนะจ๊ะ สอง ตัวหรือ สาม ตัวท้ายเลขบัญชีเงินฝาก ส่วนคนที่เกิดวันพุธ แก้วขอแนะนำว่าคนที่เกิดวันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานค่ะ การทำงานจะให้โชคให้ลาภคุณ เป็นเบอร์ที่ตั้งออฟฟิศ รหัสพนักงานเบอร์ออฟฟิศก็ได้นะคะ เลขรหัสพนักงานก็ได้เช่นกัน วันพุธซื้อเลขที่เกี่ยวกับการทำงาน แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณเป็นพนักงานที่แบบว่าไม่ไม่ได้เป็นพนักงานออฟฟิศเนาะ คุณได้เงินจากใคร คุณซื้อเลขเกี่ยวกับคนนั้น อย่างแก้วแก้วเป็นหมอดู แก้วได้เงินจากลูกค้า ช่องทางที่แก้วจะได้ตังค์คือเบอร์มือถือ แก้วก็จะซื้อ บางทีแก้วจะซื้อเลขสมุดบัญชีเงินฝาก หรือไม่ก็ซื้อเลขเบอร์มือถือ นี่ยกตัวอย่างนะคะสำหรับคนวันพุธ จริงๆเกิดวันศุกร์ ส่วนคนวันพฤหัสซื้อเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชน สาม ตัวท้าย วันนี้เอาเลข สาม ตัวท้ายมาบวกรวมกันแล้วซื้อก็ได้ หรือจะตัดเล่น สาม ตัวท้ายมาจับคู่เล่นหรือไขว้เล่นแล้วแต่เพราะ สาม ตัวท้ายของบัตรประชาชนคนที่เกิดวันพฤหัสจะได้โชคได้ลาภ ส่วนวันศุกร์นะคะ ได้ไพ่ความไม่เที่ยง วันนี้ต้องทำจิตใจให้สบาย อย่าละโมบ อย่าโลภมาก อย่าสับสน เลขที่จะให้โชคคุณคือเลขเกี่ยวกับการทำบุญค่ะส่วนคนที่เกิดวันเสาร์ได้ไพ่กามเทพซื้อเลขเกี่ยวคนรักคู่ครองนะคะ ถ้ามีแฟนซื้อเลขแฟน ถ้ามีกิ๊กซื้อเลขกิ๊ก ในชีวิตนี้ไม่เคยมีแฟน ไม่เคยมีกิ๊ก ไม่เคยมีคนรัก คุณรู้สึกตอนนี้คุณรักใครมากที่สุด คุณซื้อเลขเกี่ยวคนนั้น แต่ถ้าสถานะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเคยมีแฟนแต่ตอนนี้เลิกไปแล้ว ให้ยอมย้อนกลับไปซื้อเลขเกี่ยวกับคนที่เรารักที่สุดก็ได้ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับแนวทางการเสี่ยงโชคทั้ง เจ็ด วัน ฝากติดตามหมอแก้วแม่นชัวร์ที่แฟนเพจหมอแก้วแม่นชัวร์หรือช่อง YouTube หมอแก้วแม่นชัวร์ด้วยนะคะ จะมีคลิปดีๆ คลิปเฮงๆอย่างนี้ออกมาให้ดูเสมอค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ